ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่า
คุยกันตามภาษาผู้หญิงอะค่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
อ้าวนึกว่าใคร มาซะดึกเชีย คุณพฤกษ์นี่เอง ที่เขาบอกว่าความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดีเธอเขาไม่มีสินะ มาทำอะไรอ่ะ
พอดีว่า จะเอาของขวัญมาให้เธอนะ
ของขวัญอะไร
หาอะไรครับพี่ศิลป์
ก็ เกงในพี่สิมันหายไปไหนวะ ฮะ
อยู่ใต้ผ้าห่มปะครับ
พี่หาแล้วก็ไม่มีอ่ะ
แล้วในห้องน้ำดูยังครับ
โอ้ยพี่หาทุกที่แล้วไม่เห็นมีเลยอ่ะ มันหายไปไหนวะ นายเอาไปซ่อนหรือเปล่า ฮะ
จะบ้าเหรอพี่ผมจะเอากางเกงในพี่ไปซ่อนทำไม
ก็เอาไปแฉพี่ทีหลังไง
แฉว่าพี่มานอนกับผมเนี่ยนะให้พี่ปางมันแหกผมเหรอ ที่เขาจ้างให้ไปนอนกับพี่พึกแล้วมานอนกับพี่แทนเนี่ย
เกงในกูมันหายไปไหนวะ
ฉันถามว่าของขวัญอะไร
เอาอยากรู้ก็เปิดดูสิ เนี่ย กลัวว่าฉันเนี่ยจะเอาระเบิดมาให้เธอหรือยังไง ไม่ต้องห่วงหรอกนะในเนี้ยไม่มีของอันตรายหรอก รับไปสิ
ฉันไม่เชื่อหรอก คนกำลังเสียผัว มันก็ทำอะไรบ้าๆได้ทั้งนั้นแหละ
เหมือนที่เธอจ้างผู้ชายมานอนกับฉัน เพื่อจะแฉฉันทีหลังเหรอ
พูดล่ะ
เอาเป็นว่า เธอไม่กล้าเปิดของขวัญในถุงนี้ใช่ไหม ก็ได้ ฉันเปิดให้เธอดูก็ได้ นี่มัน กางเกงในของใครนะ หรือว่าถ้าจำไม่ได้ อ่ะดมกลิ่นดูสิเผื่อคุ้นอ่ะดมสิอ่ะ
แล้วไง แกเอากางเกงในพี่สินมาโชว์ฉันเพื่อ จะบอกว่าคืนนี้แกไปนอนกับเขามา แล้วฉันจะร้องไห้ฟูมฟาย แล้วก็ยกเลิกงานแต่งฉันงั้นสิพี่เพิก ฮะ โง่เอ้ย เพราะแกมันคิดอะไรโลกสวยอย่างนี้ไง เชื่อใจว่าผู้ชายเขายอมนอนด้วยเพราะความรัก ถึงได้เป็นแค่อีตัวให้ผัวกูนอนแล้วทิ้ง ตื่นไอ้พึก แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ยังไงพี่สิงห์เขาก็เลือกฉัน
ฟัง
อีบ้า อีพึก
ฟังนะไอ้คนฉลาด พี่สินน่ะเขาไม่ได้นอนกับฉันเว้ย แต่ว่าตอนนี้ เขากำลังนอนกับผู้ชายคนอื่นอยู่ และผู้ชายคนนั้นเนี่ย ก็เป็นคนที่แกเองรู้จักดีซะด้วย อีอ้นไง
ฉันไม่เชื่อเว้ย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็แหกตาดูนี่ ดู ถ้ายังไม่เชื่ออีกแล้วก็ จะไปดูให้เห็นกับตาที่คอนโดฉันก็ได้นะ ไปไหมล่ะ ฉันว่าคนที่โลกสวย เชื่อใจคนง่าย ไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียวแล้วละมั้ง อุ้ย แต่อย่างเธอเนี่ยมันเรียกว่าโลกสวยไม่ได้ มันต้องเรียกว่า ต้นตระกูลควายต่างหาก รู้ทั้งรู้ว่าผัวนอนกับผู้ชายก็ยังหลับหูหลับตาเชื่อว่าผัวรักตัวเอง แถมยังเป็นหมา ผัวจูงไปไหนก็ไป ผัวสั่งให้จ้างผู้ชายมานอนกับคู่ขาเพื่อกำจัดคู่ขาเก่าแล้วก็จะไปหาคู่ขาใหม่ ภูมิใจมากนักเหรอ กับเป็นชุดเจ้าสาวที่แลกมันด้วยการยอมเป็นสารพัดสัตว์ให้ผัวอย่างเงี้ยฮะ มาปรางไม่ไง
ไม่ได้ตบกูเหรอ
เฮ้ยฉันไม่กล้าเว้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ ทำไม ฉันบอกแล้วไง ว่าแกเล่นเกมไหนมา ฉันก็เล่นเกมนั้นกลับไป และแกอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ความระยำของแกกับไอ้สิทธิ์ ที่คิดจะทำกับฉันเนี่ย ฉันฝากบอกมันด้วยนะ ว่าไม่ต้องลำบากจ้างคนมาถ่ายคลิปขู่ฉัน แค่ฉันรู้ความเร็วของแกสองคนเนี่ยฉันก็ขยะแขยง จนไม่อยากจะเหยียบแม้แต่เงาแกด้วยซ้ำไปจำไว้
กูจะคอยดู ว่ามึงจะทำได้อย่างปากมึงพูดไหม กูจะคอยดู
มึงรอดูกูได้เลยไอ้ปราง คนอย่างกูเนี่ย รักได้ก็เลิกได้ แกแค่ผู้ชายคนเดียว กูไม่ต้องมาทนเป็นหมาเฝ้าไส้กรอกแท่งเดียวกับมึงหรอก ขอให้มีความสุขกับวงจรอุบาท3คนผัวเมีย ขอให้มีความสุข กับการแบ่งผัวกับรุ่นน้อง ที่มึงจ้างมานอนกับกู แต่สุดท้าย มันกลับไปนอนกับผัวมึงเข้าใจไหม
อีพึก โอ๊ยอีพึก มึงคอยดูนะ อีพึก กูไม่จบแค่นี้หรอก อีพึก อีพึก มึงจำกูไว้เลยกูไม่จบแค่นี้หรอกเว้ย
ฮัลโหล ว่ายังไง พี่สินกลับไปแล้วครับพี่พึก เนี่ยตอนที่มันพูดว่ากางเกงในกูอยู่ไหนวะ ผมเกือบหลุดขำครับพี่ ผมคิดว่าพี่สินน่ะเขาจะอยู่หากางเกงในต่อ แต่พอพี่ปางโทรตามยิกยิกยิกเนี่ย เขาก็กลับไปทั้งที่ไม่ได้ใส่กางเกงในแบบทงเทงทงเทงแบบนั้นแหละครับ <laughs> ครับ พี่พึกครับ อย่าลืมที่พี่บอกผมนะครับ ว่าจะให้ค่าจ้างผมมากกว่าพี่ปาง2 เท่า เพราะผมไม่รู้เลยว่า ต่อไปพี่ปางเขาจะเล่นงานผมหนักขนาดไหน
นายไม่ต้องห่วงหรอกอ้น ปรางมันทำอะไรนายไม่ได้หรอก
จ้างใครก็ได้นะ ไปกระทืบอีอ้นให้ฉันที
เฮ้ย ชื่ออ้นใช่ไหม พวกมึงจะทำอะไรกูอะ กระทืบเสร็จแล้วจับทำเมียดีไหมวะ เมียพ่อมึงสิโอ๊ยอย่าเข้ามานะเว้ย
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าๆยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา